ว่าแม่มาคิดใจคิดใจ มามวนตอนเฒ่าหาวเป็นสาวทันท
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ ซี ทุกีท่านนะคะ
มาเบิ่งแม่ตีอยากสิใส่สาย
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดดาพารวยนะคะ
เห็นบ่าวสำน้อยคอยลอยลืมตาเดียว เมื่อยามมุมผ่านโอบ่าวสำน้อยเขาเดียวคอยตกใจเลยเชียว
วันนี้ก็อยู่ที่วัดป่าโนนจำปานะคะก็จะมา ติดตามแม่ครูหอมหวนนะคะ
ยามเขาเอิ้นว่าแม่
วันนี้จะ นำองค์ปู่โสมย่าสอนมาประดิษฐานที่วัดป่าโนนจำปานะคะ นี่ค่ะ หอประทับปู่โสมย่าสอนก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มามวนตอนเฒ่าคือมาหาวตอนแก่
นะคะ ก็ได้ เช็ดทำความสะอาดนะคะ เตรียมที่จะ
อนันต
นำปู่โสมย่าสอนมาประดิษฐานที่หอแห่งใหม่
ศีสะ อำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่ง
ที่วัดป่าโนนจำปานะคะ
จิตบ่คบบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ผู้อนันตะลูกขอบารมีได้เพิ่มผ้าย่ำหง ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง จากก้าวกำเมืองใหญ่บาดาล จากว่านานแสนนานก็บ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนั้นเจ้าอนันตะผู้ยิ่งใหญ่ ลูกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง เจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียนดอกไม้ใบสีแต่งามละหง ขอให้องค์นาคโคเปิดที่ทางให้งามแจ้ง
ฝนก็ตกไม่หยุดเลยนะคะตอนนี้ นี่ก็เป็นวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ นะคะ ก็เป็นช่วงพายุเข้านะคะ ฝนก็ยังมีตกโปรยปลายมาอยู่นะคะ
นอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแขนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยผู้นี้ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วย ดลบันดาล บารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบลานบำ
เดี๋ยวอีกสักพักนะคะหรือสักครู่ใหญ่ ๆนะคะ ก็จะ
บารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่
นำ ปู่โสมย่าสอนมาประดิษฐานที่หอแห่งใหม่
ปกป้องโหยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี
ที่วัดป่าโนนจำปานะคะยังไงก็รอติดตามรอรับชม
เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจาลูกขอถวายแล้วจังฟ้อน
ทางช่องเอสดาพารวยนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องเอสดาพารวยด้วยค่ะ
จังฟ้อนเดี๋ยวย้อนอ่อนสายมวนเทียบไทยกายเทียบแฟนใจลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังถึงคอ โสมยา
จ้าแม่ครูหอมหวนท่านก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
ห้านาทีถึงค่ะ
คุณปู่สิมาฮอดพอดี
ค่ะ หุ่นปู่สิมาฮอดมื้อนี้ก็เฮาก็สิได้มาร่ำถวายปู่ร่ำบวงสรวงเพิ่นมานี่ร่ำอัญเชิญปู่
ครับผม
ร่ำอัญเชิญปู่ย่ามื้อนี้นางรำก็มาหลายผู้หลายคน
ครับผม
หาจังใดจังหนึ่งหาได้โชคได้ลาภเนาะมื้อนี้เป็นวันที่สิบห้าจวบจ่อหม้อไก่มาแล้ว
ครับผม
เพราะว่ามันก็สิเป็นวันที่สิบหกมื้ออื่น <laughs> เออมื้อนี้สิบห้าสิบห้าแล้วมื้ออื่นต้องสิบหก <laughs> ค่ะลุ้นไปนำกันเดี๋ยวแม่ครูก็สิอธิษฐาน
<laughs> อา ครับผม
ขอปู่ย่าก็สิจุดธูปคือเก่าค่ะ
ครับผม
จุดธูปแล้วค่ะเนาะหาจังใดจังหนึ่ง หาได้สามตัวตรงบ่แน่ล่ะ
แสดงว่ามีมีสองช้อยให้เลือกเด้มื้อนี้
อืม
มีรุ่นป้ายรถ
<laughs> เออมีรุ่นป้ายรถค่ะมีรุ่นป้ายรถสิแก่ปู่กับย่าเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
ครับผม ครับผม
อีกบ่นานเกินรอ
ครับผม รอ รอ
ค่ะจังรอลุ้นไปนำกัน
เนาะ
ครับ
เอออันนี้หอปู่ย่าก็สร้างเรียบร้อยค่ะ
ครับผม
ก็มารอ
หุ่นปู่ก็เรียบร้อย ปู่ย่าบัดนี้สิเหลือตรงนี้เด้อค่ะ
หาเบิ่งทะเบียนรถของ เอ่อที่
อา
อันนี้คือ
แกหุ่นปู่โสมยาสอนนะครับเนาะ
ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาค่ะ
ก็ถ้ารอติดตามเบิ่งไปนำกัน
ครับผม
หลังคาเหลือหลังคาแล้วก็เหลือปูกระเบื้องเนาะค่ะ
ว่าตำแหน่งตัวใด
นี่ล่ะแม่ครูก็สิ
เป็น
พาเฮ็ดเรื่อยๆกฐินก็จองค่ะกฐินแม่ครูก็สิเอามาซอยค่ะ
ครับผม
ค่ะก็ก็บ่ทันได้มื้อเด้อค่ะกฐินวัดป่าโนนจำปา
เอ่อ รอติดตาม
เอ่อรอรอสักวันค่ะรอสักวันให้ผ่านพ้นไปมื้อนี้สักวัน
ครับผม
กับผ่านพ้นวันที่สิบหกสักวัน
ครับผม <laughs>
ค่ะรอลุ้นไปนำกันค่ะ
ครับครับผมเนาะ
ได้นำกัน
ตามนั้นนะครับเด้อ
แม่ครูก็สิอธิษฐานจุดธูปให้อยู่ดอกให้ได้เสี่ยงโชคนำพร้อมกับ
ครับผม
ท้ายรถเพิ่นท้ายรถที่เพิ่นสิเอาเอาปู่ย่ามาส่งในมื้อนี้ปู่โสมย่าสอนค่ะ
อา
อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ จาก รวมแรงรวมใจกันจาก เอฟ ซี เนาะค่ะ เอฟ ซี ทางบ้านทางไกลทางใกล้รวมแรงรวมใจกันผู้ละเล็กละน้อย สะสมมาแม่ครูก็เฮ็ดเป็นต้นผ้าป่ามาแล้วก็แม่ครูก็ เหมาสร้างหั้นนะเหมาอันอันส่วนที่แม่ครูเฮ็ดต้นต้นผ้าป่ามานี่ก็ร่วมถวายไปนำกันเนาะค่ะร่วมถวายปู่คำตา เออเพิ่นอยากใส่ในกิจเพิ่นหรือว่าอยากเอามาซ่อมแซมจังซี่เพิ่นก็เอาเอามาสร้างค่ะเอามาสร้าง เออนั่นล่ะค่ะ บัดนี้ก็นี่ล่ะสิเหลืองบส่วนนี้บัดนี้ เหลือง ส่วนนี้เด้อค่ะนี่อันนี้
มีบุญมีงาน
นี่ล่ะ
ไปสังสรรค์กับ
อันส่วนนั้นก็คือ แล้วแล้วส่วนนั้นคือแล้วสำเร็จเสร็จสิ้น
ใส่เสื้อใส่เดี่ยวไปอวดแฟนอวดหมู่
หอปู่ โสมย่าสอน
ว่าหมู่คู่ยามเขาเอิ้นว่าแม่
ให้ว่าศาลาก็แล้วค่ะศาลาปู่ว่าเฮ็ดแต่ละขั้นตอนแม่นบ่ขั้นตอนแรกก็คือ
แต่ก่อนเป็นสาวหน้าขาวเปิ้นเวินผู้บ่าวเขาเอิ้นคอยบ่อยากเลี้ยว
ปูกระเบื้อง แล้วก็ หลังคาศาลาเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วก็ต่อมาก็มาเฮ็ด
แต่มาตอนนี้
หอปู่โสมย่าสอน
หัวใจไฟแฟแนมไปเอิ้นว่าแม่
ค่ะ ให้ว่าเอฟ ซี ก็ร่วมแรงร่วมใจกันนั่นล่ะค่ะ
ใจ
มันก็จังสำเร็จเนาะมันหลายผู้หลายคนผู้ใดก็อยากร่วมบุญนำ
มามวนตอนเฒ่าอยาก
เขาจะว่าร่วมบุญนำเด้อแม่ครูเอ้ยให้ว่า
มาเบิ่งแม่ตี
ทุกบุญที่แม่ครูสร้างว่าซั่น
อย่าสู่ใส่สายเดียว
อันนี้
เห็นบ่าวสำน้อยคอยลอยเบิ่งตาเดียวเมื่อยามเดินผ่านผู้บ่าวสำน้อยเขาเลี้ยว
อันนี้คือวัดป่าโนนจำปาเด้อค่ะเด้อ วัดปู่เททองอีกวัดหนึ่งค่ะ มันเป็นคนละวัดค่ะที่แม่ครูไปสร้างค่ะ
คอยตกใจเลย
แม่นอันปู่พญานาคกับองค์ปู่สังกัจจายเดี๋ยวแม่ครูสิพาไปติดตามเบิ่งคือกันมื้อนี้ก็ได้ค่ะก็สิได้ไปร่ำถวายเพราะมันไกลแล้วเนาะค่ะไกลวันที่สิบหกก็สิไปร่ำขอพร
ยามเขาเอิ้น
ขอพรจากปู่จากย่าทุกพระองค์นั่นล่ะ ให้เพิ่นรับรู้ว่าลูกหลานได้เฮ็ดจริงทำจริง แล้วก็ขอบุญบารมีให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นร่วมบุญมานำเพิ่นอธิษฐานจิตใจเพิ่นได้จังซี่นะคะ ให้ได้นำกันว่าทั่วไปทั่วโลกค่ะ
มามวนตอนเฒ่าคือมาหาวตอนแก
ก็ได้สร้างบุญไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ให้มีอยู่มีกินให้ลูกหลานได้มีอยู่มีกินนี่ล่ะ
่คอยเอิ้นว่าแม่คอยกะบ่สน
แม่ครูก็พาเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
อยากแต่งตัวสวยอยากเป็นสาวขึ้นใหม่
ตราบใดที่ปู่พาเฮ็ดพาสร้างแม่ครูก็สิอยู่จุดนี้ล่ะค่ะ ยืนอยู่จุดนี้
ผู้ใดบ่ยอมแต่คอยทันสมัย
และเป็นสะพานบุญให้เด้อค่ะเด้อ เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนร่วมแรงร่วมใจกัน มาสร้างบุญเพิ่นว่าสร้างเฮาจังสิมีบารมีเนาะค่ะเนาะสะสมกันไป สะสมบุญไปเฮาบ่ฮู้ว่าอดีตชาติเฮาเกิดเป็นหยังได้สร้างบุญบ่จังซี่นะคะบัดนี้ในเมื่อปัจจุบันนี้เอาน้ำหยด <laughs> เออ ปัจจุบันนี้อันปู่เพิ่นก็พาลูกหลานสร้างบุญสร้างกุศลห้อยแขนกันไปนี่แหละแม่ครูก็เฮ็ดให้เห็นเป็นตัวเป็นตอนค่ะบ่แม่นเว้าซื่อๆ <laughs> เฮ็ดเป็นตัวเป็นตอนให้เห็นอันหาโควิดซาอยากมาแม่นบ่อยากมาอยากมาเบิ่งสถานที่เออแม่ครูมาสร้างหม้องใดจังซี่เนาะค่ะเนาะก็จังมาพากันมาเบิ่งเอาบัดนี้หลบฝนจักหน่อยฝนมาแล้วเด้อ
ค่ะ
เออพาไปซ่องอันนั้นนะ
อันนี้ก็หลบฝนนะคะ
เออไปซ่องอันนั้นให้เพิ่นให้เพิ่นเบิ่งแหน่เนี่ยหอปู่โสมยาสอน
ยังไงก็รอปู่โสมย่าสอนกันก่อนนะคะ ปู่โสมย่าสอนก็กำลัง เดินทางมานะคะ
อนันตะสินสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คบบ่เลี้ยวได้ตั้งตองภาวนา
<laughs>
ปู่อนันตะลูกขอบารมีบ่
นี่นะคะก็เป็นหอประทับปู่โสมย่าสอนนะคะ
ที่สูงสูง ลูกขอไหว้เทพ
เป็นบรรยากาศรอบๆ รอบๆศาลปู่โสมย่าสอนกันก่อนนะคะ
จากข้าวคำเมืองใหญ่บาดาล จากว่าน้ำแสนน้ำ จากว่าเป็นเมืองแก้วแล้ว
อืม จุดบรรทัดสองร้อยห้าสิบนะคะ
ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำรวย
อันนี้ก็คือภาพบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ
เป็นผู้เทียนดอกไม้ให้สีแสงงามละหง
ก็รอปู่โสมย่าสอนมานะคะ
ขอให้องค์มาปู
ไงก็รอติดตามทางช่องเอดาพารวยนะคะสำหรับคลิปนี้เอดาพารวยก็ขอ
เปิดนิทานให้งามแก้ ว
จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ยังไง ปู่โสมย่าสอนมาเอจะลงให้ชมกันอีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ